พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทยโดย สวทช ตอนโครงการฟาร์มทดสอบและสาธิตมีนเกษตรสองน้ำมูลนิธิชัยพัฒนา
อุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทย โดยเฉพาะกุ้งขาว ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญ ทั้งการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายภายในประเทศ และส่งออกต่างประเทศครับ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อให้อุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์น้ำเติบโตอย่างยั่งยืน นักวิจัยไทยจึงได้นำเอาองค์ความรู้และเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการเลี้ยงกุ้งขาวสำหรับเกษตรกรไทยค่ะ
สวทช ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนานำองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากการวิจัยมาทดลองใช้ในโครงการฟาร์มทดสอบและสาธิตมีนเกษตรสองน้ำจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นการติดตั้งระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำและสภาพอากาศอัตโนมัติการตั้งห้องปฏิบัติการภาคสนามเพื่อเฝ้าระวังโรคระบาดระหว่างการเลี้ยงกุ้งโครงการนี้จะเป็นต้นแบบระบบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่สามารถขยายผลให้เกษตรกรและสร้างเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันอย่างเข้มแข็งนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนรวมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมผลิตอาหารปลอดภัยส่งต่อให้ผู้บริโภคอีกด้วยวิจัยและพัฒนาโดย BIOTEC เน็กเทค สวทช และหน่วยงานพันธมิตร พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน